สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bena Review แม่ใช้ดีจึงบอกต่อนะคะ วันนี้วันว่างทั้งทีน้องแม่หนึ่งก็เลยจะมาทำเมนูพิเศษให้กับน้องบีน่านะคะ นั่นก็คือโจ๊กควินัวธัญพืชหมูสับนะคะ ใส่ไข่ด้วยนะคะ เมนูนี้นะคะก็เหมาะสำหรับนะคะ ตั้งแต่ประมาณเด็ก 8 เดือนขึ้นไปเลยนะคะ แต่ก็หมูสับที่เตรียมมาวันนี้จะดูหยาบสักนิดนึงสำหรับบ้านไหนมีลูกเล็กๆยังแบบเคี้ยวเองยังไม่เก่งนะคะ ก็แนะนำให้ต้มเสร็จแล้วนะคะ ก็ปั่นไปด้วยนะคะ โอเค วันนี้นะคะ วัตถุดิบหลักเลยจะเป็นออร์แกนิกควินัวนะคะ เป็นผงควินัวออร์แกนิก 3 สีนั่นเองจากบ้านอารยานะคะ อันนี้เหมาะสำหรับทำโจ๊กควินัวเลย เขาบอกว่าต้มน้ำนะคะ เติมน้ำแล้วก็ต้ม 15-20 นาทีนั่นเอง สัดส่วนเขาก็จะบอกอยู่ว่าควินัว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำหรือน้ำซุป 1 ถ้วยตวงนะคะ ต้มไฟอ่อนประมาณ 15-20 นาที เลือกความข้นตามต้องการนะคะ อันนี้แม่หนึ่งก็จะ กะเอานะคะ ดูว่า ไม่เหลวเกินไปไม่ข้นเกินไปนะคะ ก็จะใช้เป็นในหม้อหุงข้าวเนี่ยแหละค่ะ ตุ๋นเอานะคะ ต้มนานๆ ตัวที่2จะเป็นธัญพืชผงโรยข้าว 7 ชนิดนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งเมล็ดแฝกงาขี้ม่อนงาดำงาขาวถั่วแดงถั่วดำแล้วก็ถั่วเขียว ตัวนี้นะคะ อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 และแคลเซียมไฟเบอร์ วิตามิน B โปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็นต่อร่างกาย วิตามินและแร่ธาตุมากมาย ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์กับลูกๆมากๆนะคะ นี่ ตัวนี้ก็จะผสมลงไปด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มต้นเนี่ยแม่หนึ่งก็จะต้มน้ำนะคะ ให้เริ่มเดือดซะหน่อยนะคะ นี่ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะตักตัวควินัวนะคะ ตีว่าประมาณสัก 10 ช้อนโต๊ะละกันเนาะ สัดส่วน อันนี้เทน้ำไปประมาณหนึ่งนะคะ ตามด้วยธัญพืชนะคะ ธัญพืชผง สักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ โอเค เสร็จแล้วก็คน ปู มัม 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 มัมมัมอีกมัมมัม มัมมัม มัม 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 เย้ มัมมัม อร่อยใช่ไหมคะ ผ่านใช่ไหมคะมื้อนี้ผ่านเนาะ มัมมัมเย้ อ้าวไปไหนแล้วมัมจ๊ะเอ๋ สวัสดีนะคะ มัมค่ะมัมค่ะ มัมค่ะ นะคะ หมดแล้ว